มากกว่านี้ไหมเสนอมา25มีราคามากกว่านี้ไหมคะ43ได้ไหม43 430,000 430,000 บาทได้ไหมคะ
430,000ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ
มาเลยค่ะ430,000ได้ไหม4ถ้วนได้ไหมคะ400,000ถ้วน เท่าไหร่นะคะ
500
ขอบคุณมาก400,000 บาทเอาละให้ราคามาแล้วขอบคุณนะคะแข่งขันราคาต่อได้ค่ะคันนี้เป็นตัว500
ขออนุญาตนะคะ
นี่เลยตามนี้เลย มองไม่เห็น ไม่โฟกัสเลย โอเคโฟกัสแล้วตัว500ค่ะคุณลูกค้าจ๋ามาเลย404,000ราคาตอนนี้สู้ต่อกดใหม่ราคาได้หน่อยราคาไปต่อได้นะคุณลูกค้าจ๋าสู้หน่อยไหมคะ404,000ราคาตอนนี้สู้ต่อกดใหม่ราคาได้เลยสู้ได้กดได้ค่ะ406,000ราคาตอนนี้สู้ต่อกดใหม่ราคาได้เลยค่ะ408,000 ราคาไปต่อแข่งขันราคาต่อได้ค่ะ408,000ราคาอะไรสู้ต่อไหมสู้ต่อกดได้เลยนะ410,000ราคาไปต่อแล้วค่ะ410,000ราคาตอนนี้ราคานี้กรรมการขายค่ะ410,000ราคาตอนนี้ค่ะ412,000ราคาสู้แข่งขันราคาต่อได้ค่ะ412,000
ออนไลน์
2,400ราคาตอนนี้414ราคาออนไลน์ค่ะ414,000นะ414,000นับ1 414,000นับ2 414,000บาทออนไลน์31632สู้ต่อกดใหม่ราคาอีกทีนะ414,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาท นับ
เปลี่ยน
6,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ416ราคาสู้นะ416,000ราคาตอนนี้8,000 ราคาสู้ที่ออนไลน์สู้ต่อยกใหม่อีกทีได้เลย 20,000หน้าลาน420,000หน้าลานค่ะ420,000
ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยนค่ะ
420,000นับ1
นับหนึ่ง
420,000นับ 2 420,000บาทลูกค้าหน้าลานประมูล 2,000 ออนไลน์ราคาสู้ต่อยกใหม่ได้เลย422,000นับ1 424,000หน้าลานนะ424,000
นับสอง ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยนค่ะ
424,000นับ1 424,000นับ2 424,000บาทลูกค้าที่ร้านสู้ต่อยกใหม่กดใหม่ได้เลยนะคะ
นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ค่ะ
426,000 ราคาไปต่อ426,000นับ1 428,000 ราคาหน้าลาน428
นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ
428,000นับ1 428,000นับ2 428,000บาทลูกค้า 30,000หน้าลาน430,000นับ1 430,000นับ 2 430,000บาท 2,000หน้าลาน432,000นับ1 432,000นับ2 432,000บาทลูกค้าที่ลานประมูลเสื้อดำยืนอยู่434,000ออนไลน์434,000นับ1 434,000นับ2 434,000บาทออนไลน์31632ยกใหม่อีกสักไม้ไหมคะ430,000บาทออนไลน์นะคะ
นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับ
เปลี่ยน
6,000หน้าลานยกไหมคะยกนะ436หน้าลานค่ะ436,000นับ1 436,000นับ 2 436,000บาทลูกค้าออนไลน์นะคะ436,000บาทขออภัยค่ะลูกค้าหน้าลานนะ436,000ลูกค้าหน้าลาน436,000นับ1 436,000นับ2 436,000บาทลูกค้าที่ลาน436,000บาทนับ3ขายค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ตกลงขายค่ะที่ราคา 436,000 บาทลูกค้าลานประมูลเป็นผู้ชนะการประมูลใช้ป้ายหมายเลข 9105 ค่ะ 9105 เป็นผู้ชนะการประมูล ora good cat ในราคา 436,000 บาทยินดีกับลูกค้าลานประมูลด้วยนะคะ